Jamal Musiala เพชรเม็ดงามแห่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและอินซีเหล็กเยอรมนี โดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี้ ถือเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ Jamal Musiala พิสูจน์ให้เห็นถึงพรสวรรค์อันโดดเด่นและพัฒนาการที่ไม่หยุดยั้งของเขา มิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทั้งสโมสรและทีมชาติ โดยสไตล์การเล่นที่คล่องแคล่วว่องไว และเต็มไปด้วยเทคนิคขั้นสูง ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปอีกด้วย เราไปดูสถิติของฤดูกาลที่ผ่านมาของมูเซียล่ากันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ทำประตูไปทั้งหมด สิบสอง ประตู แอสซิสต์ทั้งหมด แปด แอสซิสต์ และในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายว่าเขาไม่สามารถพาต้นสังกัดคว้าแชมป์อะไรได้เลย และยูโรที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้ Jamal Musiala เองก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์นี้ ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะพาอินซีเหล็กคว้าแชมป์ได้หรือไม่ และนี่คือสถิติของเพชรเม็ดงามแห่งเสือใต้อย่าง Jamal Musiala ดูบอลฟรีตลอดทุกคู่แบบไม่มีโฆษณาคั่นผ่านเบราว์เซอร์ของท่านได้แล้ววันนี้ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า GoDaddy ที เอช แล้วเจอกันที่ GoDaddy